เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับเราจะขอพูดถึงประเด็นเล็กๆนะครับที่เกิดขึ้นในวันพีซภาควาโนะคุนิในศึกโอนิงาชิมะนี้ซึ่งเป็นประเด็นย่อยเล็กๆนะครับแต่ว่าสั่นสะเทือนโลกทั้งใบมาและระยะหนึ่งนั่นก็คือโรโรโนอาโซโลมีฮาคิราชันไหมครับไหมครับไหมครับ
One page, one page.
<laughs> สารวัตรผมกำลังจะมาคุยเรื่องนี้กับสารวัตรอยู่พอดีอ่ะ
เหตุเกิดจากวันพีซในตอนที่ 1010 ที่ผ่านมานั้นนะครับถือว่าเป็นช่วงที่สุดยอดหน่วยต่อสู้ของกลุ่มหมวกฟางอย่างโซโลได้โชว์ลีลาเทพอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งความโดดเด่นของบทบาทนั้นก็อยู่ในระดับโขดพ่อโขดแม่มึงอะไรกันเบอร์นั้นเลยนะครับเหตุการณ์สุดท้ายก่อนที่โซโลจะกลายเป็นอาวุธคู่กายให้สหายรักอย่างซันจิแบกพลิ้วในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ โซโลเนี่ยยืนหยัดต่อสู้จนถึงที่สุดนะครับเพื่อปกป้องกัปตันของตัวเองและผองเพื่อนรอบๆแม้ว่าคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้านะครับจะเป็นถึงระดับ4จักรพรรดิแถมเป็นถึงพี่บึกที่ได้ฉายาว่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอีกต่างหาก แต่ว่าโซโลก็ไม่ได้ยี่ระเลยแม้แต่น้อยพร้อมสั่งลาไว้กับทราฟานก้ารอนะครับว่านี่คือเฮือกสุดท้ายของฉันละพลันตะโกนใส่ไคโดให้รู้ตัวก่อนเลยนะครับว่านั่นกัปตันฉันฉันจะไม่ให้นายแตะต้องเพื่อนของฉันแน่นอนและที่ฉันตะโกนเรียกนายก็เพื่อที่ฉันจะฟันใส่นายแบบที่นายรู้ตัวและยืนจังก้าตั้งท่ารับยังไงล่ะจริงๆฉันจะฟันเงียบๆก็ได้นะแต่ถ้าไม่ตะโกนเรียกนายนายก็อาจจะไม่รู้ตัวและตั้งรับไม่ทันนายก็เท่ากับฉันลอบฟันนายซึ่งมันไม่ใช่วิถีของนักดาบยังไงเล่า เดี๋ยวอันนี้ก็ยาวไปมันไม่ได้พูดขนาดนั้นแต่มันแหกปากให้ไคโดได้ยินนะครับและไคโดเนี่ยก็หันมาก่อนที่โซโลจะฟันด้วยท่ากระบวนท่าวิชาก้าวดาบอาชูล่าท่าชักดาบหยอกเย้าพญายม จากนั้นนะครับไคโดเนี่ยก็ร้องอาร์คซ่อแล้วก็ตกใจตาถลึงขึ้นมาพร้อมพูดว่ามันเป็นไปบ่ได้ อย่าบอกนะว่าแกเองก็มีฮาคิราชันน่ะ ซึ่งเป็นการยิงประโยคคำถามแบบโลเลแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับก่อนที่โซโลเนี่ยจะบอกว่าพล่ามอะไรวะไม่เห็นจะรู้เรื่องแล้วก็สลบฟุบไป นั่นแหละประเด็นละ การโจมตีด้วยท่าอาชูล่าครั้งนั้นนะครับคือมันรุนแรงมากนะครับถึงขนาดที่ทะลุการป้องกันของไคโดแล้วก็ฝากรอยแผลเป็นรอยใหม่ติดตัวไคโดไปตลอดในอนาคตแน่นอน หรือง่ายๆก็คือมันแรงมากนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมาจากดาบเอ็นมะนะครับที่ทำให้โซโลนั้นเนี่ยปลดปล่อยฮาคิและก็พลังทำลายล้างออกมาได้มากกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นดาบสู่พลังนะ ทีนี้มันก็มีประเด็นที่เหล่าแฟนๆวันพีซทั่วทุกมุมโยกนะครับสนใจกับเรื่องที่ว่าโซโลนะครับจะมีฮาคิราชันไหม และมันก็ยังไม่มีการยืนยันออกมาแบบชัดเจนขนาด 4K ให้ผู้คนกระจ่าง ก็เลยเป็นเหตุให้ผู้คนนะครับต่างก็พูดคุยแสดงความเห็นกันมากมายหลายประเทศ รวมทั้งในไทยเราด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ในคลิปเหมือนกันนะครับ ช่วงนั้นว่าอยากรู้ครับว่าผมเนี่ยคิดเห็นยังไง ซึ่งจริงๆผมเองก็อยากพูดนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเดินไปที่ไหนแล้วก็เจอแต่ประเด็นนี้นะครับ เหมือนเป็นกระแสหลักๆที่เรียกยอดวิวได้ดีเลยแหละ ผมก็เลยรู้สึกว่าเรายังไม่ต้องไหลเข้าไปในกระแสขนาดนั้นก็ได้ อีกอย่างเนี่ยพอมันเป็นประเด็นอะไรที่คลุมเครือแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการถกเถียงกันค่อนข้างรุนแรงในโลกโซเชียลเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากให้มันเกิดการเถียงกันโดยใช้อารมณ์แบบด่ากันอะไรแบบนั้นบนพื้นที่ช่องเรามากๆเลย เพราะว่ามันเคยเกิดมาหลายครั้งแล้วเวลาที่มันมีประเด็นถกเถียงกันแบบนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรารอจนกระแสมันซาแล้วก็ผู้คนเนี่ยใจเย็นลงนะครับ จะได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนานแทนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอโทษหลายๆคนที่ปล่อยให้รอนานนะครับ เอาล่ะทีนี้ในความเห็นของผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ เรียกว่าลำบากใจมากๆนะครับ ต้องบอกว่า2จิต2ใจนะครับ ก็คือถ้าถามผมว่าคิดว่าโซโลจะมีฮาคิราชันไหม ผมตอบง่ายๆเลยคิดว่ามีนะครับผม แต่ว่าผมไม่อยากให้มีเลยอ่ะและสุดท้ายคือต่อให้มันจะมีหรือไม่มีเนี่ยคือก็โอเคทั้งสองแบบนะครับ เนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้สึกคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
ฉันไม่รู้จะบอกยังไง
ทีนี้ผมจะขยายความให้ฟังนะครับว่าทำไมผมถึงคิดแบบนั้น เอาอย่างหลังก่อนก็คือที่รู้สึกว่าไม่อยากให้โซโลมีฮาคิราชันเลยนะครับ ก็เพราะว่า ในเรื่องวันพีซเนี่ยฮาคิราชันนะครับมันเปรียบดั่งพลังชนิดหนึ่งที่แบ่งแยกชนชั้นของคนบนโลกอย่างชัดเจนเลย คือต้องมีสิทธิพิเศษเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็มีได้ มันจะติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถฝึกกันได้เลย แบ่งชนชั้นวรรณะกันอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่ง เรื่องมันดำเนินมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยโซโลนั้นเนี่ยเป็นคนที่ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอด แล้วก็เป็นคนที่ฝึกหนักมากๆนะครับ เปรียบเสมือนตัวแทนของคนที่มีความอุตสาหะพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับ ไม่ได้มีแบ็คใหญ่หรือใช้อำนาจวาสนาอะไรมากมายเหมือนกับคนอื่นๆ ยกเว้นเรื่องนารีอุปถัมภ์นะ แต่ว่าตัวลูฟี่เองนี่ก็ใช่ย่อยนะครับ เรื่องนารีอุปถัมภ์หรือแม้แต่เรื่องของการใช้เส้นสายหรือแบ็คใหญ่โคตรแม่กูเป็นคนใหญ่คนโตมากๆ ลูฟี่นี่มันตัวยงเลยทีเดียวมันถึงได้เป็นพระเอกยังไงล่ะ ส่วนในด้านของโซโลเนี่ยมันยังไม่มีการเปิดเผยกำพืชของโซโลหรือความเป็น VIP ของโซโลได้อย่างชัดเจนอะไรขนาดนั้นเราก็ยังติดภาพลักษณ์ว่าโซโลเนี่ยมาด้วยความอุตสาหะและสปิริตจริงๆนะครับขณะตอนที่ได้อาจารย์เป็นชายตาเหี่ยวเนี่ยก็ยังเป็นเพราะว่าตนเองเนี่ยเคยแสดงสปิริตของนักดาบให้ตาเหี่ยวได้เห็นมาแล้วครั้งหนึ่ง สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับว่าคนที่ไม่มีฮาคิราชันเนี่ย มันยังดูมีความเป็นคนธรรมดาอยู่นะครับไม่ได้วิเศษวิโสหรือ VIP แบบ GM เติมบัตรให้มาตั้งแต่เกิดแล้วการที่เป็นคนธรรมดาที่เก่งกาจขนาดนี้เนี่ยแบบเก่งแบบเทพเลยนะ ผมว่ามันดูเท่มากเลยนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นแค่เรื่องรองนะครับที่เหมือนว่าผมเนี่ยจะพยายามแค่หาเหตุผลมาสนับสนุนในส่วนนี้เท่านั้น หลักๆเลยในหัวที่คิดแบบขึ้นมาแวบแรกนั่นเลยก็คือ ไอ้การโจมตีในครั้งนั้นนะครับที่โซโลฟันใส่ไคโดเนี่ยมันแรงถึงขนาดที่ว่าสร้างแผลเป็นให้กับไคโดและไคโดเนี่ยตกใจว่าเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหล่อนก็มีฮาคิราชันนะแก แสดงว่าที่ผ่านมานะครับคู่ต่อสู้ที่ทำให้ไคโดได้ลิ้มรสความเจ็บปวดแบบหนักและแน่นเนี่ยล้วนแต่มีฮาคิราชันกันทั้งนั้นนะครับโอเด้งเนี่ยหนึ่งละฝากรอยแผลไว้แบบเจ็บแสบหลายนี่ยังไม่นับเหล่าคนที่เคยทำให้ไคโดแพ้มาทั้งหมด7ครั้งนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีใครมั่งนะครับเพราะยังไม่มีการเปิดเผยเลยแต่ว่าก็พอจะมีตัวละครที่เดาได้ว่าน่าจะเป็นมันแน่ๆและหลายๆคนก็คิดแบบเดียวกันก็เช่นเจ้าแห่งโจรสลัดโกลดีโรเจอร์นะครับหรือว่าโจรสลัดหนวดขาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นตัวเต็งที่ทำให้ไคโดเนี่ยเคยได้รับการพ่ายแพ้มาบ้างละซึ่งตัวละครเหล่านี้ก็มีฮาคิราชันกันทั่วหน้าเลย หรือแม้แต่ศัตรูคนล่าสุดนะครับที่สามารถเสยปลายคางให้ไคโดลงไปนั่งแบบขามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างมังกี้ดีลูฟี่เนี่ย พี่แกก็มีฮาคิราชันนะครับแล้วก็ใส่มันเข้าไปในการโจมตี ซึ่งถ้าโซโลเนี่ยไม่มีฮาคิราชันนะครับก็จะเท่ากับว่าโซโลเราเนี่ยเป็นคนแรกนะครับหนึ่งเดียวคนนี้ที่ไม่มีฮาคิราชันแล้วก็สามารถฝากรอยแผลไว้กับคนระดับไคโดแล้วก็ทำให้ไคโดเนี่ยเจ็บขนาดนี้ เรียกว่าเป็นตำนานแน่นอนนะครับเป็นคนธรรมดาที่มีการโจมตีแรงเทียบเท่ากับระดับคนเหล่านั้นมันก็จะยิ่งส่งให้โซโลเราเนี่ยยิ่งดูเป็นนักดาบที่โคตรเท่เข้าไปอีก ยิ่งถ้าในอนาคตนะครับโซโลขึ้นเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนี่ก็จะดูเท่มากว่าหูฝ่าฟันมาถึงขนาดนี้โดยไม่มีการเติม VIP ใดๆเลยมันก็จะดูส่งให้มีบารมีจับมากขึ้นนะครับนั่นก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความคิดว่าไม่อยากให้โซโลมีเลย เพราะถึงขนาดว่ามึงฟันสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซะร้องเอ๋งขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันมีหรือไม่มีก็ได้แล้วล่ะแล้วผมจะไปแคร์ฮาคิราชันทำไมประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับโซโล แต่ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแหละก็เพราะว่ามันคือโซโลไงครับถึงมันจะดูเป็นคนธรรมดาแต่บทมันอวยมาซะขนาดนี้ตลอดเรียกได้ว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแบบว่าเป็นแก้วตาดวงใจของอาจารย์โอดะเลยก็ว่าได้แค่มันจะมีฮาคิราชันนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยความคิดในส่วนที่ว่ามีหรือไม่มีของผมมันก็เลยเทมาซะฝั่งนี้ส่วนใหญ่ และถ้ามีเนี่ยก็ดีนะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็จะดูหรูหราขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ถ้าโซโลมีฮาคิราชันมาตั้งแต่กำเนิดแต่พลังมันเพิ่งมาเตลิดเอาซะป่านนี้มันก็เท่ใช่หยอกเพราะว่าหลายๆคนนะครับพลังฮาคิราชันเนี่ยมักจะตื่นขึ้นมาในสถานการณ์คับขันคับโอ่งอย่างเช่นลูฟี่หรือว่าเอสเป็นต้น ตัวของโซโลเองเนี่ยในสถานการณ์ที่ผ่านมาอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์คับขันคับสระว่ายน้ำมากเลยแหละ คือเรียกว่าเป็นวินาทีชีวิตนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่ว่าอยากจะปกป้องพวกพ้องเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเลยก็ว่าได้ฮาคิราชันมันก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้ไปแบบไม่รู้ตัว ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ได้เลยนะครับแถมตื่นตอนสู้กับสี่จักรพรรดินี่คือเท่จัดๆเลยนะดูหรูกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยเพราะขนาดอย่างเอสเนี่ยยังมีฮาคิราชันตื่นมาตอนสู้กับแก๊งจิโกคุมกองขยะเลยนะครับดังนั้นสำหรับโซโลถ้าบอกว่ามีแล้วมันเพิ่งตื่นตอนนั้นมันก็เข้าเขาได้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะตื่นในลักษณะนี้นะครับก็คือปกป้องพวกพ้องของตัวเองประดุจดั่งแว่นออปติสแว่นกรองแสงที่ปกป้องสายตาคุณจากแสงสีฟ้าทำให้นั่งหน้าจอได้นานขึ้นโดยไม่ทำร้ายสายตามาพร้อมดีไซน์ใหม่ขาแว่นบางที่สุดในโลกลดปัญหาการเจ็บหูเวลาใส่คู่กับหูฟังนั่งได้ยาวๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปพร้อมกับใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดได้อีก100 บาทด้วยอีกต่างหากทีนี้พอพูดถึงคนที่มีคุณสมบัติฮาคิราชันนะครับหลักๆนั่นก็คือความเป็นผู้นำ จะไม่ยอมอยู่ใต้บังคับบัญชาใครโซโลนี่ก็เป็นแนวๆนั้นอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานะลูกเรือของลูฟี่นะครับอยู่ใต้บังคับบัญชาลูฟี่แต่ สถานภาพเนี่ยก็จะเป็นแนวเพื่อนซี้กันมากกว่าจะเหมือนกับซิลเวอร์เลลี่และก็โกลดีโรเจอร์นั่นเอง และในด้านความเป็นผู้นำนะครับโซโลเนี่ยก็เหมาะจะเป็นผู้นำคน ก็พอจะนำได้อยู่นะครับยกเว้นอย่างเดียวคือนำทางอันนี้ฝืนกันไม่ได้จริงๆซึ่งลักษณะท่าทางความเก๋าของโซโลนี่ก็คือเด่นแบบเห็นมาตั้งแต่ปากซอยขนาดอูลูชนะครับหนึ่งในซูเปอร์โนวาเนี่ยก็ยังเคยคอมเมนต์โซโลไว้เมื่อ ตอนชาบอนดี้ก่อน2ปี time skip นู่นเลยว่า คนแบบนี้นี่ดูท่าว่าจะไม่ยอมฟังคำสั่งใครง่ายๆแสดงว่าตัวกัปตันเองก็คงจะไม่เบา ซึ่งก็ตามนั้นนะครับคือหนักทั้งคู่ และถ้าสมมุติว่าโซโลมีฮาคิราชันแล้วมันเพิ่งตื่นขึ้นมาเนี่ยเดิมทีเนี่ยโซโลเขาก็มีพิษสง power แบบในระดับที่ไม่ต้องมีฮาคิราชันก็สบายแฮอย่างเช่นมีจิตสังหารอันรุนแรงมากนะครับที่เอาไว้ข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยนะถ้าไม่นับว่าจิตสังหารมันแรงถึงขนาดที่ว่าทำให้คู่ต่อสู้มองเป็นเทพปีศาจ3เศียร6กรตั้งแต่ใน Enies Lobby แล้วก็อย่างตอนที่ใช้ดาบฟันโมเน่แบบไม่ใช้ฮาคิเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วก็โมเน่เนี่ยกลัวจนสั่นงักๆแล้วก็คิดว่าโห นี่ถ้าเขาใช้ฮาคิฟันเราคงตายไปแล้วเป็นการเอาชนะแบบไม่สังหารผู้หญิงนะครับซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยตอนพังฮาศาสตร์นั่นคืออันนั้นไม่ใช่ฮาคิราชันของโซโลนะครับถึงจะเป็นการข่มขวัญเหมือนกันก็เถอะ ซึ่งทั้งหมดที่ผมพร่ำเพลอละเมอพกมาจนถึงตอนนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่า ไอความรู้สึกที่ว่ามันมีหรือไม่มีก็ได้และหลายชั่วโมงเนี้ย
ใครจะมาแคร์เรื่องนั้นล่ะบ๊อบใครจะมาแคร์เรื่องนั้นน่ะ
ก็คิดว่ามันมีนะแต่มันไม่มีก็ดีจะแบบไหนแม่งก็ส่งบารมีตัวละครให้มันเท่ขึ้นทุกทางเลยนี่หว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะอธิบายให้เข้าใจได้ยากแต่ว่าสื่อสารให้รับรู้ได้ทางใจได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาคือโรโรโนอาโซโลนักล่าโจรสลัดยังไงล่ะ ดังนั้นนะครับก็ต้องขอจบการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของฮาคิราชันแล้วก็โรโรโนอาโซโลไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเรื่องที่ลือๆกันในโลกโซเชียลนะครับว่าฮาคิราชันที่ว่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นฮาคิราชันของโอเด้งที่ติดอยู่ในดาบก็ได้นะเพิ่งมีตอนฟันไคโดครั้งล่าสุดนี่แหละที่ฮาคิราชันของโอเด้งมันไหลออกมาประดุจดั่งน้ำมันที่คาอยู่ในท่อถ้ามีคนที่คิดแบบนั้นก็ถือว่าเป็นการเลือกคำตอบชัดแล้วเหมือนกันว่าถ้าคิดว่าฮาคิราชันอันนั้นเป็นของโอเด้งนะครับก็แสดงว่าก็น่าจะคิดว่าโซโลเนี่ยไม่มีฮาคิราชันประมาณนั้นนะครับสรุปคือไม่ว่าจะแบบไหนเนี่ยโซโลก็เท่เสมอนะครับ ดังนั้นสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ก็ฝันดีนะครับ